สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง อ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรา จะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับ ก็มีนะครับโปรโมชั่นนะครับของเครือข่าย อินเทอร์เน็ตนะครับของ ทรูมูฟ นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็นำเสนอทั้งหมด แปดตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เน็ตจำนวนหนึ่งจิก ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้หนึ่งเดือนหรือว่าสามสิบวันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเก้าห้าสี่ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเก้าห้าสี่ สี่เหลี่ยม เราไปดูเน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สี่กันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับเพื่อนๆ ตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าจิก ใช้งานได้ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดแปดเจ็ด ดอกจัน เก้าสาม สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิก ใช้งานได้ หนึ่ง เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เจ็ดแปดเจ็ด ดอกจัน เก้าสาม สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่แปด ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดเก้า สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็ไปเลือกสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับ อาจจะมีบางตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ